สวัสดีครับพวกเราแสดงจาก Forever You Project นะครับผมพอรักนำทางครับครับผมชื่อออดนะครับครับชื่อบาร์ครับสวัสดีครับเอิร์นนะครับกัสมอนั์ครับสวัสดีครับต้นหลิวครับบีเมอร์นะครับบอลพลวิทครับแม็กกี้สตาร์ครับผมครับเงินอนุภาพครับแต่ละคนเป็นหมอหมดเลยครับหมดเลยปะเปล่าครับไม่ได้เป็นศีรษะข้าหลังเป็นศีรษะข้าหลังหมอครับ ตรงนี้มีสี่ทีช่จะมีวิศวะมีหมอมาครับมีสัตแพทย์วิทยาศาสตร์วิทยาาศสตร์อันนี้เป็นหมอมาเหมือนกันหมอมาหมอมาสัตแพทย์สัตแพทย์นะหมอสัแพทย์ส่วนข้างบนก็คือเป็นหมอหมอครับหมอคนครับษาแพทยักแพทย์สักแพทย์วันนี้วันนี้เป็นบรรยากาศมีพี่ๆมาแวะมาหาพวกเราด้วยเป็นไงบ้างตื่นเต้นเต้นดูสตั๊กดูตากทุกคนเดนเตนไม่ได้ไม่ได้เกรงเปล่า ไม่มีใครเก่งเลยครับก็ก็เห็นพี่พี่มาก็ก็ก็ตื่นเต้นนะครับเป็นปกติครับขอบคุณที่มาเยี่ยมกันนะครับเยี่ยมเลยเหรอจะไม่เยี่ยมดีใจตื่นเต้นใกล้ออนแล้วครับใกล้ใกล้จะปิดกล้องแล้วใกล้ปิดกล้องใช่ครับตอนนี้ก็เดินทางมาได้สามคิวแล้วนะครับผมก็ใกล้ออนเต็มที่แล้วครับพร้อมไปถึงไหนนะหมายความว่าพร้อมที่จะรอดูผลงานจากผู้กำกับมือทองเออพร้อมกับผู้กับมือทองไหมพร้อม พี่ยูอะเนาะได้แล้วได้แล้วเราที่ยูทำแบบทำอะไร่องแล้วเรารู้ว่าเราเชื่อใจในฝีมือของพี่ิวเป็นไวเป็นไงเป็นไงเป็นไงไปทางแอรไปทางแอร์จับสลากมาเลยจับฉลากได้เหรอ้ พวกเราไปแครดนี่ข้างล่างนี่เป็นสี่คนเราข้างล่างไปแครมาครับผมว่าจริงๆแล้วทุกคนมีคาแรคเตอร์ที่แตกต่างกันครับอืมแล้วก็เหมาะสมกับบทบทนั้นพี่นิวมีการเล็งเห็นครับเกิดขึ้นก็เลยให้พวกเรามาสวมบทเตอบดีมากมีสารามากลุกจริงครั้งแรกในชีวิตเราเลยก็ประมาณนี้จริงๆครับผมก็นั่นแหละครับ ไมปต้องซอยไม่ยุ่งบดนะพีเวอร์พีเวอร์อ่ะพีเวอร์หน่อยพีเวอร์พี่วอร์ขาคู่ของพีเวอร์กับเป็นยังไงบ้างเราเป็นยังไงนี่หมายถึงว่าความเคมีที่แบบเออเป็นอะไรเราเป็นอะไรว่าจริงเราเคยร่วมงานกันมาแล้วครับแล้วก็ตอนร่วมงานกับหลิวคือให้แล้วคือสงศาสูงแล้วก็รู้สึกแบบเล่นด้วยกันง่ายมากคือแบบท่าจะไม่เทงเลยครับแล้วผมคิดว่าทางพี่นิวน่าจะเห็น ถึงจุดนี้ครับก็เลยแบบว่าให้มาได้เล่นร่วมกันอิ่มท้งนึงครับยิ้มแย้มแจ่มใสใช่ไหมแม่ยิ้มเช้าวันนี้วันนี้ไม่ลองค่ะอันนี้ใช่วันนี้ไม่ลองค่ะวันนี้ไม่ลองค่ะไหนต้องหลิวพูดอะไรนะไม่ได้นอนก็อย่างที่พี่พี่พี่ดีว่าเรากันเพราะว่าอายุเยอะป่ะก็ได้ร่วมงานกันมาก่อนแล้วก็แบบมันก็น่าจะมีเคมีอะไรก็เลยเีน่าจะเลือกอออะไรแบบลาวสกปอน ทำงานด้วยกันครั้งแรกครับครั้งแรกครั้งแรกกับเรื่องนี้ดีใจมากครับรู้สึกว่าดีใจมากเออโชคดีมากรู้สึกว่าเขาพุ่มเทแล้วเขาทํางานออกมาดีหน้าเซตคือแบบเต็มที่ไม่เคยเห็นปะเป็นไงเป็น่แต่นี่ว่าจริงๆรู้สึกดีใจครับรู้สึกว่าเขาแบบเป็นคนที่ทําการบ้านได้ดีเยี่ยมแบบเข้าเขาคือเดี๋ยวเลี้ยงข้าวนะขอบคุณครับขอแบบเป็นสลัดผักอะไรไม่ขอเลยไม่ขอไ เออได้ข่าวว่าไปขอมามันมีเรื่องพอแม่สีชมพูพอแม่สีชมพูด้วยจริงไปวันนั้นผ่านก็เลยไปอันนี้เรื่องจริงๆหนูวันนั้นหนูบังเอิญไปพอดีแล้วหนูหาพระเอกไม่ได้สักที หนูก็เลยไปวันนั้นไปตึกเกสอนแล้วเขามีแบบเวิร์กช็อปดอกบัวพอดีแล้วหนูก็เลยอา่าไหนไหนแบบพับดอกบัวเพราะว่าเจาไปพับดอกบัวหรือเปล่าท่านเลยเห็นความทั้งใจอาจจะอะไรแบบนั้นแล้วหนูไม่ความจริงเขาให้มาเป็นเซนแล้วมันสวยอยู่แล้วหนูไม่ใชื่อว่าขายหนูไปในห้องหลอกหนูเลยแล้วก็เลยลองเอาว่าสักครั้งหนึ่งแบบไปขอบอกว่าพ่อแม่ครับขอให้แบบคู่ในซีรีส์แบบเลิศๆปังๆนะครับขอให้แบบปรากฏตัวสักทีอะไรออกมาเป็นออกมาเป็นค้อนมาเลยแม่ก็เลยค้อนมาให้เลย เทนะต่อจากเทพมีลูกเทพมีปรับปูงกันประมาณนี้มีลูกเทพเก่งไหมว่าเขาก็เป็นแบบรุ่นลุ้มุ้มพี่ใช่เขาเป็นเขาเป็นซีเนียร์นี่ไม่เก่งนะครับไม่เก่งไม่เก่งแต่ว่าตอนแรกอยู่อย่างงี้เออเออคือคนเก่งอยู่ดีคนเก่งนี่คนเก่งอยู่อ่ะปอนเป็นไงบ้างอ่ะอ่าในฐานะที่เป็นซีเนียร์เนาะเปไปไปไปซีเนียละไม่คือตอนตอนตอนที่ผมได้ติดต่อมาครั้งแรกแล้วกันครับ ผมไม่เคยไม่ไม่มีตัวเรื่องมาเลยไม่มีอะไรมาเลยแต่มีแค่กูมาครับก็คือตัวเอิร์ธแล้วก็รู้สึกว่าเรเป็นคนที่น่าสนใจอยู่แล้ว <c oughs> เคยเห็น <c oughs> เคยเจอกันผ่านงานไม่ใช่เคยเห็น <c oughs> เคยเจอกันผ่านงานแต่ว่าไม่เคยคุยกันจริงจังแล้วก็ได้เออเข้าแบบแค่ลองเข้าไปดูแหละเสิร์ชผลงานเก่าๆอะไรของเขาบ้างแบบทำความรู้จักเขาแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรารู้สึกว่าอยากทำความรู้จักกับเขา <c oughs> อยากค้นหา ค้นหาตัวเขาไม่ใช่ค้นหาแบบค้นหารู้จักรู้ท่าร่างทำความรจัในมือเพื่อนมนุษย์ในมือเพื่อนมนุษย์อาจจะต้องแปลนิดหน่อยใช่ใช่ใช่แล้วพอเจอปุ๊บไม่ค้นหาไม่น่าเลยไม่น่ารับเลยไม่น่าควรไม่ใช่ไม่ต้อย่างี้ทำยังไงได้ไม่ก็พอทำงานด้วยกันแล้วก็เป็นคนที่สู้สู้สู้อยู่แล้วรู้ว่าสู้มาตั้งแต่แรกแล้วก็สู้จนจบแน่นอนครับนี่มาเลนี่แหละ คู <minutes> paid, ่ต่อไปครับก็รู้ว่าสู้กันอยู่แล้วนะครับเอาเอาเาเเเโอเคโอเคผมก็ครั้งแรกทำงานครั้งแรกครับผมเคยทำงานครั้งแรกกับพี่แม็กแล้วครับตอนนี้หลายครั้งแล้วก็เลยรู้สึกว่าหลายครั้งแล้วสนิทกันเกินไปแล้วสนิทกันเกินไปแล้วซึ่งเอาจริงเราเจอนเรียกว่าเป็นงานแรกแล้วก็ครั้งแรกเพราะว่าไม่เคยไม่เคยรู้จักกันมาก่อนใช่ครับเคยจะแบบเห็นหน้าคร่าตาแบบว่าแบบนานมาแล้วอะไรเงียเชียวเชียวเชียวมาเราก็แบบไม่เคยเจอมาก่อนพอเจอแล้วมันก็ คลิกดีเห็นบอกว่าเจอกันตอนงานแรกๆมีมีติดแอคติดเก่งกันไงกันดึงดึงดึงเชิงไม่ก็บอกว่าสองคนนี้เจอกันอ่ะคือตึงทั้งคู่เลยดึงส้มดึงใส่กันอันนี้ก็ดึงอันนี้ก็ดึงแดึง่นกเก๋ก่อเก๋ก็ตก็เลยดึงใส่ด้วยเเดดีี๋๋ยยววอะไรดึงอะไรอะไรอ่ะโอ้ยดึงเลยไม่เหมือนเขาเก๊กใช่ไหมเราก็เก๊กบ้างย่ได้เก๊กไปนั่งอยู่มุมๆเฉยๆหนาวประมาณนั้นซึ่งเราเจอในงานงานแรกก็พี่นิวก็แบบว่าเฮ้ย ลองถ่ายรูปลองถ่ายรูปดูคู่รูปคู่นึงอะไรอย่างเงี้ยใบหนึ่งเรียกใบหนึ่งใบหนึ่งใบหนึ่งรู้รู้เจ็นรู้ใช่เลือกออมาเราก็เลยเอามาเป็นอย่างงี้เอามาเป็นอย่างนี้แปลกๆเกินอะไรฮะถูกใจไหมฮะ ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับแต่ว่าอยู่ด้วยกันอะาจริงๆแล้วเหมือนกับสนิทก,กันง่ายมากเพราะว่ามีอะไรหลายๆอย่างที่ตรงกันไม่ว่าจะเล่นเกมออกกําลังกายกินอะไรก็คล้ายๆกันหมดเลยใช่หเหมือนกันแบบตกใจมากก็เลยแบบเ,เข้ากันง่ายก็เลยมีนอกรอบกันเยอะมากที่ไม่ใช่ไนน<ค>อ,อะไร ตีแบดเอ่นเกมอะไรบ้านนู้นไปบ้านนี้ใช่ตั้งแต่รู้ว่าแบบมีอะไรที่เหมือนกันก็คือสนิทกันไวมากมากมากจริงๆมากเกินไปมากเกินไปจริงคู่นี้มากครับก็ว่าไงโอ๊ตคะจริงๆเราก็เจอกันมาเคยเจอกันมาเมื่อสิบปีก่อนชุนแล้วเคยเคยร่วมงานด้วยกันเบิรซิกครับก็ได้กลับมาเล่นด้วยกันอีกครั้งหนึ่งก็รู้สึกแบบดีใจที่ได้เล่นคู่กับน้องโอ๊ตนะครับ อ่อต้องครับผมเคม้มเ,เร็บเล้ม,มในรอบหนึ่งเดคเรอบให้ใรอให้ในรอบหนึ่งเดคครับอ่านั่นแหละครับก็ก็เอ่อมันง่ายง่ายต่อการทำงานนะครับเพราะว่าคือเราก็คุยกันง่ายอยู่แล้วเพราะว่ามันก็คนกันเองส่วนสาเหตุที่มาเล่นซีรีส์เรื่องนี้ได้นะครับก็เพราะว่าเจอพี่นิวนะครับ เป็นสาเหตุเลยนะใช่ครับสาเหตุต้นต่อเป็นต้นต่อการมาเจอกันจิดหัวมาเลยมาเล่นดิใช่เงินพวกนี้ดะเน้นก็ไม่ใช่ก็นั่นแหละก็ดีใจครับดีใจท้ายดีใจที่ได้เจอทุกคนจริงได้สร้างประสบการณ์ด้วยกันโอเคครับสซารับออลครับพี่เงินน่ารักครับทุกคนน่ารักค ก็คือดีไซน์ครับพี่เงินโตมากแล้วก็อย่างที่พี่เงินบอกครับเคยเจอกันมานานแล้วแต่ว่าไม่เคยทางานด้วยกันเลยครับแล้วก็ <accessed> ครั้งนี้เป็นในรอบแบบหนึ่งสิบปีครับที่กลับมาทํางานด้วยกันครับ <c oughs> แล้วก็ล่าสุดก็เพิ่งไปเจอแม่พี่เงินมาด้วยครับอันนี้อันนี้เล่าไม่ได้อันนี้ไม่ได้เล่าอันนี้อ้วนครับ <c oughs> ไปฝักไปฝันไปฝันไปฝเดี๋ยวเข้าตัวกับแม่ที่เงินมาครับเขาบอกว่าเขาจะไม่เอาผ้าตัวแล้วก็บอกว่าเล่นปีได้เลยตับรดไม่หยุดผิวมปะหูแดงแล้วนะตอนเนี้ผมก็ได้แหละครับก็รู้สึกดีใจครับที่ได้กลับมาเจอพี่เงินแล้วก็ทุกคนเลยครับน่ารักมากสนุก เออมีนี่พี่เอิญนี่นี่เยอะเลยครับ <c oughs> มีเลยนี่เลยอ่ะเดี๋ยวมันจะพูดยาวาดลก็รู้สึกว่าดีใจทุกครั้งสำหรับเอิ์นะตัวเอินรู้สึกว่าเหมือนได้มาแบบมาเรียนเหมือนเข้ามาเหมือนกลับมามาหาลัยมาอยู่มาเจอเพื่อนมากกว่ามาออกกองมา <c oughs> ทํางาน <c oughs> อย่างวันนี้อะไรเงี้ยรู้สึกว่าอยู่บ้านแล้วมันเบื่ออยู่บ้านแล้วแบบฉันไม่รู้ทำอะไรอเงี้ยแต่พอมาอย่างเงี้ยรู้สึกว่าชีวิตมีค่าขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าแฮปปี้มากแล้วเรื่องเนี้ยคือด้วยตัวบทด้วยแล้วแบบ มวลองประกอบเพื่อนทุกอย่างมันแบบเพอร์เฟกมากสำหรับเลยทาให้เรารู้สึกว่าแบบเพลินจอยกับงานนี้มากยังไม่อยากให้ปิดกองเลยยรอเล่นปิดก็ได้ไปเชียงใหม่ก็ดีไปเชียงใหม่ปิดบ้านเป็นไงปิดบ้านปิดบ้านฝนตกคนดีครับแต่ว่าตอนที่ผมไปถ่ายก็ค่อนข้างจะเป็นมรสุมนิดนึงเราต้องถ่ายสู้กับฝนอะไรแต่ว่าเราก็สู้นั่นแหละครับเพื่อทุกคนแล้วก็คิดว่าเรื่องนี้สนุกมากๆเพราะว่าในบรรยากาศในกองถ่ายก็สนุกมากๆแล้วครับคิดว่าทุกคนน่าจะ ไปเชียงใหม่มาแน่นีคนนี้คนนี้ชอบเชียงใหม่ด้วยเป็นไงชอบเชียงใหม่ชอบนกชอบกินอาหารอาหารลำกระเจ้าเออเคยเชียงใหม่เคยเจียงใหม่เคียงใหม่ายพี่ายกกรอะบมาจะาได้กระจายด้วยว่าถึงกันเอ่ายพีเวอร์มาพีเวอร์ก็เป็นถายจริงๆเราเคยถ่ายมาแล้วในแพ่หลอนแล้วก็ตอนนี้ได้ไปถ่ายจริงๆในซีรีส์ก็รู้สึกแบบว่า จริงมันมีความเผินเพราะเรืองเนี้ยมีแบบว่าที่ที่สื่อถึงชนมาเยอะมากแล้วก็มาดูอยู่ข้างหลังนะครับแล้วก็จะมีความแบบเกร็งเกรงเก๊กเอยู่ไงเป็นทางเกรงสื่อนะโอเคโอเคเห็นแอบเห็นรูปแล้วก็เท่ดีอ้าเราไปได้ต่อใช่สิไม่เป็นไรโอเคเรากไม่ตายไม่เพราะทีหมอหล่ออยู่แล้วอยู่แล้วเค้าที่สุดอยู่แล้วครับ ให้ดูเขินอี่ยังไม่โหคือมันเหมือนสีเทพอะไรเดิมมาแบบดูดีจริงแล้วดูสีเราดูดีครับออกสีก็สีกอนเดิมเป็นแพนกวินมีเปิดตัวแบบเขาไม่ใช่มหมครับมีไม่มีไม่มีครับเราเปิดด้วยตัวเองเลยครับครับผมเปิดตามฟิลเดี๋ยวดูตอนแรกเป็นยังไงเปิดมอมมอมบะเปิดแบบอยากเปิดก็เปิดอยากปิดก็ปิดนะนุ่นเลย อันนี้ก่อนเลยอันนี้อันนี้เด็ก่ประเด็นเล็กอย่างเงี้ยครัเป็นพาทคู่ใช่ไหมครับโอ้ยังไม่ได้มีเล <in box> <k cartoon> ือดซีนมากขนาดนั้นครับแต่ว่ามีถ่ายตอนถ่ายไพรอนไปครับก็ค่อนข้างที่จะเจ็บตัวหล็กหน่อยครับโดนโยนเข้าล็อกเกอร์ตึงไม่ก็ที่ผมบอกว่าไม่เอาค่าตัวมาพอเนี่ยแต่ว่าเอาขออบเบอร์ประกันเป็นรักษาพิวหาพอโดนโยนเข้าล็อกเกอร์ครับแต่ไม่ไม่ใช่ครับก็ก็ถือว่าดูเดือดครับเหงื่อเป็นเหงื่อ อะไนอะไรนะออได้พิกเหรอครับพิกลอยเม็ดไปเลยโอ้เพิ่มปลาด้วยครับนัวปลานด้วยข้าหนแเผ็ดครับนัวเหนือหนัวกู้อะไรอยูแล้วกูน่นแลเราก็เผ็ดยังไงแล้กนหนุ่มะไม่ไม่ไม่ ไม่เล่าสุดเลยคือเลิฟซีนใช่้นแรของเราก็มีเรื่องนี้ถือว่าเยอะสุดสำหรับที่เคยทำงานกันมาสำหรับผมเหมือนกันใช่ไหมก็เรื่องนี้มีค่อนข้างเยอะครับผมแต่เราก็ก็รู้สึกว่าให้เกียรติกันดีเคารพกันดีครับก็เลยผ่านไปด้วยดีคือเราปรึกษาตลอดแล้วก็เราจะคุยกันตลอดครับว่า มุมนี้จะออกมาเป็นยังไงดีอะไรอช่ซึ่งเล็บซิ่งเมื่าออกมาก็ก็ดูไม่ได้ดูเดือดมากแต่ก็ยังมีความละมุนอยู่ใช่กลมกล่อมเป็นทางกลมกล่อมแทนพิ้งดงพิ้งดงข้าวหมูกรอบอะไรอย่างงี้เขานึ่งไต่ก่อนใช่ข้านึ่งก็ได้ก็อิ่มดีปล่อยให้คู้อื่นพูดด้วยใช่ใช้ข้าหมดก็อูมามิครับก็ไม่ยอมอาชิโนมาโตะมาไม่เยอะแต่ไม่ลืมแน่นอน น้อยตัว <t S 1> <ım 999> หน <Harmon> ักกับไอโซไอโซกัไอกันนะอ๋อเหลิวกันนก็ในพลอตก็จะเป็นแบบหวานๆละการอะไรน้ำนวลน้ำนวลนนวลนแมวนวเรื่องคามแซ่ปเราจะสู้ั้งสามคู่นี้ไมได้แต่เราจะมีความละมุนที่ทุกคนถ้าได้เห็นแล้วต้องคลมลุมกับจิกบอนจิกบอนจิกบอมันคือเหมือนแมว ไม่แน่ไม่แน่ซ่อนเขี้ยวเอาไว้ใช่ไซ่อนเล็บไม่มีเป็นแมวเออเป็นแมวไม่ซ่อนเล็บไม่ได้เกี่ยวเลยไม่ได้เกี่ยวจะเป็นเรื่องแล้วเที่แม็กกี้มาถามว่ามันจะได้เจอรสชาติอะไรยังไงที่แม็กกี้ครับครับผมก็ฝากเรื่องนี้ด้วยนะครับผม f o ลเ o อร์ยูโปรเจกนะครับผมก็เพราะรักนำทางนะฮะก็เป็นเรื่องที่ครบถุดูจริงๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแบบโรแมนติกนะครับคอมเมดี้ดราม่าแอคชั่นคือมีหมดเลยนะครับผมในเรื่องเรื่องนี้ไง ทั้งหน้าบ้านหลังบ้านทุกคนตั้งใจทำกันมากเลยนะครับผมยังไงฝากเรื่องนี้ไปด้วยนะครับวยวโปรเจกตครับประทาบเยฝากด้วยนะครับขอบคุณคับขอบคุณคับช่างทางอะไรไหมฝากได้ไหมฝากได้หมฝทองไหนครับอ่อได้ไหติอ้มตอนนี้ออนที่ออโอเคไม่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 ุ่มครึ่งทางเดิที่สิห้ระยะร้านทางคทุ่มครื่งนะโอเคย้อนหลาง่มค่โอเคสไปเอาเลยสบายมาก ถ้าผมออนช่องทาง GMMTV นะครับใช่ไหม GMM25 GMM25 ครับต่อติดตามที่ครับฝากติดตามได้ที่ช่องทางนะครับออนทาง GMM25 นะครับทุกวันพฤหัสสองทุ่มครึ่งนะครับเริ่มมาที่3ตุลาคมนี้เป็นตอนแรกนะครับมาดูครับดย้อนหลังทาง VTV ค่ะอ่ามันคือเสียบ่เดียวเลยแต่รุนเั็นโลกมาเจอกันได้เลยอีกรอบไหมเอาเอาคนอื่นได้เลยเดี๋ยวเอาพี่เอิร์ท ห้าส็จเดี๋ยวเดี๋ยวคนอื่นโซต่อไอเดี๋ยวโซต่อยผูเหมือนกู้โลกอ่ะไม่เอาห้าสี่สามสองผู้บังเหียนนะฝากติดตามได้ที่ฝากติดตามด้ยที่พระเอกบ้างไหมก็ผ้าเอ๋ยบ้างอ่ะตอนติดตามซีรีส์ได้ที่ช่องจีเมมยี่สิบห้านะครับผมเวลาสองทุ่มครึ่งวันพฤหัสบดีนะครับครับผมครับผมแล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้ที่ VTV นะครับผมครับผมฝากด้วยครับฝากด้วยครับฝากด้วยนะครับขอบคุณมากเลยครับตอนแรกวันที่สามตุลานี้นะครับเย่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  เย่เย่เย่เยเยสองกระเด้งแถมแถมเซตุ่มเมื่อเซตุรมเซตุมขอโดษไม่เป็นไรโอเคครับพี่